ลำดับที่11ประเสริฐกว่าความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง พระพุทธภาษิต ปทัพ วยา เอกราชเชนะ สักคัสสะคมเนนะวา สับะโลกาธิปัจเจนะ โสตาปฏิพลังวรัง แปลความว่า โสดาปัตติผล ประเสริฐกว่าความเป็นเอกราชในแผ่นดินกว่าการไปสวรรค์ และกว่าความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง อธิบายความ โสดาปัตติผลนั้นเป็นอริยผล ชั้นต่ำที่สุดในบรรดาอริยผลสี่ ดังนั้นพึงทราบอริยผลสี่ก่อนคือ 1. โสดาปัตติผล 2. สกทาคามิผล 3. อนาคามิผล 4. อรหัตผล ผู้หยั่งลงสู่อริยภูมิ ขั้นต้น ขั้นแรกที่สุดคือโสดาปัตติผลนี้ท่านเรียกว่าโสดาบัน แปลว่าผู้เข้าถึงกระแสธรรมแล้วไม่หวนกลับมาเป็นปุถุชนอีก ปิดอบายสี่ได้คือไม่ต้องตกนรกไม่ต้องเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เปรตและอสุรกาย มีคติอันแน่นอนคือต้องได้ตรัสรู้แน่นอน มีโอกาสสิ้นชาติภพโดยไม่นานนักอย่างช้าเพียง7 ชาติเท่านั้น คุณสมบัติของพระโสดาบันคือมีความเคารพเลื่อมใสอย่างไม่คลอนแคลนในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และรักษาศีลห้าได้อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ พระโสดาบันนั้นแม้จะยังทำบาปอยู่บ้างก็จริงแต่ท่านไม่ปกปิดบาปนั้น และไม่ทำบาปชนิดที่ต้องไปอบาย ในวงเล็บ อบายคามี พร้อมกับการเห็นอริยสัจเป็นปฐมทัศนานั้น พระโสดาบันละกิเลสได้3อย่างคือ 1. สักกายทิฏฐิความยึดมั่นในตัวตนความเห็นสังขารว่าเที่ยง 2. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในคุณพระรัตนตรัยและปฏิปทาให้ถึงนิพพาน 3. ศีลัพพตปรามาส ความลูบคลำศีลและพรตหรือวัดเพราะเหตุที่ละสักกายทิฏฐิได้ พระโสดาบันจึงไม่ด่าตอบผู้ด่า ไม่ประหารตอบผู้ประหาร ไม่พยาบาทตอบผู้จองเวร ทั้งๆที่ราคะโทสะและโมหะยังคงมีอยู่ เพราะหมดความสงสัยในคุณของพระรัตนตรัย มั่นในคุณของพระรัตนตรัย ความเลื่อมใสของท่านจึงไม่คลอนแคลน แม้จะต้องเสียชีวิตก็ไม่ยอมเปลี่ยนความเลื่อมใสศรัทธา พระโสดาบันจึงไม่เปลี่ยนศาสนาไม่เข้ารีตในศาสนาอื่น อันหนึ่งเพราะได้เห็นนิพพานด้วยตนเองแล้ว วงเล็บเปิดแม้เพียงแวบเดียวก็ตามวงเล็บปิด จึงหมดความสงสัยในปฏิปทาให้ถึงพระนิพพาน หรือให้ถึงความบริสุทธิ์โดยทางนั้น วงเล็บเปิดทางมีองค์8วงเล็บปิด การยังไม่เห็นทางด้วยตนทำให้คลำหาทางสเปะสปะไป เหมือนคนเดินอยู่ในที่มืด จึงลูบคลำศีลบ้างวัดบ้าง คือบำเพ็ญวัด หรือรักษาศีลด้วยจุดมุ่งหมายอื่น เช่นเพื่อชื่อเสียงบ้าง เพื่อเรียกร้องความนิยมนับถือบ้าง เพื่อให้เทพเจ้าโปรดปรานแล้วแต่จะได้ไปสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งบ้าง อาการอย่างนี้เรียกศีลัพพตปรามาส พระโสดาบันย่อมรักษาศีล และบำเพ็ญวัดด้วยจุดประสงค์ที่มุ่งตรงต่อนิพพานหรือเพื่อความบริสุทธิ์อย่างนี้ท่านเรียกว่า ไม่มีศีลัพพตปรามาส พระโสดาบันละอภิฐานได้6อย่าง อภิฐานแปลว่าฐานะอันหนักคือการฆ่ามารดาหนึ่งการฆ่าบิดาหนึ่งการฆ่าพระอรหันต์หนึ่ง การทำโลหิตของพระพุทธเจ้าให้ห่อหนึ่ง และการทำสงฆ์ให้แตกกันหนึ่ง วงเล็บเปิด5อย่างนี้เรียกอนันตริยกรรมวงเล็บปิด การไปเข้ารีตนับถือ ศาสดาอื่นหนึ่งรวมเป็นอภิฐาน6แต่พระ โสดาบันกลับทำในสิ่งอันตรงกันข้ามกับ6อย่างนี้ เพราะเหตุที่พระโสดาบันมีศรัทธาอย่างแรงในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าจึงทรงห้ามมิให้ภิกษุสาวก ไปรับบิณฑบาตในตระกูลของพระโสดาบัน ถ้าเขามิได้นิมนต์ไว้ ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้พระศาสดาจึงทรงแสดงว่าโสดาปัตติผลนั้นดีกว่าเลิศกว่าความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เลิศกว่าการบังเกิดในสวรรค์และเลิศกว่าความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง ความเป็นต่างๆเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางต่ำทรามอีกได้แม้จนถึงตกนรกก็ได้ แต่ความเป็นโสดาบันย่อมมีคติอันแน่นอนสูงขึ้นไปโดยลำดับไม่กลับต่ำทราม พระโสดาบันสามจำพวก ในอังคุตตรนิกาย ทัศกนิบาตเล่ม24หน้า129ทรงแสดงพระโสดาบันไว้3ประเภทคือ 1 เอกพีชี 2 โกลังโกละ 3 สัตตคตุปรมะ ประเภทที่หนึ่งนั้นแปลว่ามีพืชอีกครั้งเดียวคือจะต้องเกิดอีกเพียงครั้งเดียวก็ถึงนิพพาน ที่เป็นเช่นนี้เพราะมีปัญญาแก่กล้า แต่บารมีอย่างอื่นน้อย จึงไม่ขึ้นไปถึงสกทาคามีหรืออนาคามี เปรียบเหมือนสามเณรแม้จะมีปัญญามากเพียงใดก็ไม่อาจเข้าร่วมประชุมทำสังฆกรรมกับภิกษุได้ เพราะยังไม่ได้อุปสมบทเพราะอายุยังไม่ถึง20แม้เป็นเปรตถึง9ประโยคก็ยังต้องประพฤติอยู่ในขอบข่ายของสามเณรอยู่นั่นเอง แต่พออุปสมบทแล้วก็กลับเป็นผู้มีศักดิ์สูงในทันที พระโสดาบันประเภทโกลังโกละนั้นมีปัญญาปานกลาง ยังต้องท่องเที่ยวเกิดตายอยู่อีกประมาณ 2-3 ชาติ ส่วนประเภท สัสตักขตุปรมะนั้น มีปัญญาอย่างสามัญหรือต่ำ จึงต้องใช้เวลาอีกหลายชาติแต่ไม่เกิน7 ชาติ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงไว้ในธรรมวิภาคปริเฉทที่2หน้า36ฉบับพิมพ์ครั้งที่ 29/2511 ว่า พระโสดาบันเอกพีชีนี้ ออกจะดีกว่า พระสกทาคามีผู้จะต้องไปเกิดในเทวโลกหนหนึ่งก่อน จุติจากนั้นแล้วจึงจักมายังมนุษย์โลกนี้และได้บรรลุพระอรหันต์ สำหรับผู้ใคร่ในธรรมและเห็นความทุกข์ในสังสารวัฏย่อมเห็นอย่างแจ่มแจ้งว่าโสดาปัตติผลดีกว่าความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวงอย่างแน่นอน เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงขณะประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภ นายกาละ บุตรของอนาถปิณฑิกะเศรษฐีมีเรื่องย่อดังนี้ นายกาละแม้จะเป็นบุตรของอนาถปิณฑิกะเศรษฐีก็จริงแต่หามีศรัทธาในพระรัตนตรัยเช่นเศรษฐีไม่ เขาไม่ปรารถนาไปเฝ้าพระศาสดาทั้งที่อารามและที่บ้านของตน ไม่ต้องการฟังธรรมไม่ต้องการขวนขวายปฏิบัติบำรุงพระสงฆ์ แม้มารดาบิดาอ้อนวอนอยู่เนืองๆก็หาเชื่อฟังไม่ อนาถปิณฑิกะเศรษฐีผู้บิดาคิดว่า เจ้ากาละนี้เมื่อมีความเห็นผิดอยู่อย่างนี้จะต้องตกนรกอย่างแน่นอน เมื่อเรายังรู้เห็นอยู่ไม่สมควรที่เขาจะตกนรก เราควรออกอุบายให้เขาได้มีความเห็นชอบ ก็บุคคลผู้ไม่อยากได้ทรัพย์ดูเหมือนจะไม่มีในโลกนี้ เราควรทำลายทิฏฐิผิดๆแห่งบุตรของเราเสีย เศรษฐีจึงพูดกับนายกาละผู้บุตรว่า พ่อเจ้าจงรักษาอุโบสถ ไปวิหารและฟังธรรมเถิด เสร็จแล้วเราจะให้กหาปณะ100แก่เจ้า นายกาละให้พ่อรับคำถึง3 ครั้ง แล้วจึงยอมรักษาอุโบสถ ไปสู่วิหารอันเป็นที่ประทับของพระศาสดา แต่หาได้ฟังธรรมไม่ เขาเลือกนอนที่ใดที่หนึ่งอันผาสุกแก่ตน แล้วรุ่งขึ้นรีบกลับบ้านแต่เช้าตรู่ ฝ่ายเศรษฐีบิดาของเขาเห็นลูกชายกลับมาก็รีบบอกคนใช้ให้นำอาหารอันประณีตมาให้โดยเร็ว แต่นายกาละไม่ยอมบริโภคจนกว่าจะได้กหาปณะก่อน เศรษฐีจึงยอมมอบเงิน100กหาปณะให้เขาจึงยอมบริโภคอาหาร วันรุ่งขึ้นเศรษฐีขอให้เขาไปฟังธรรม และให้จำพระพุทธพจน์ให้ได้สักบทหนึ่ง โดยยืนฟังต่อพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากได้ทำดังนั้น จะได้รางวัล 1,000 กหาปณะ นายกาละรับด้วยความยินดี เขาไปยืนฟังธรรมเฉพาะพระพักตร์พระศาสดา พระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องที่นายกาละ รับจ้างบิดามาฟังธรรมจึงทรงบันดาลให้เขาจำไม่ได้แม้แต่บทเดียว เขาจึงตั้งใจฟังมากขึ้นเพื่อจำให้ได้สักบทหนึ่ง ฟังไปฟังไปได้บรรลุโสดาปัตติผล พอรุ่งขึ้นเขากลับบ้านพร้อมภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข มหาเศรษฐีเห็นแล้วรำพึงว่า วันนี้ลูกเราน่ารักจริงเราชอบใจ เมื่ออังคาสพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเศรษฐีก็สั่งให้ให้อาหารแก่บุตรชายเหมือนกัน นายกาละนั้นคิดอยู่ตลอดเวลาว่า ขอบิดาอย่าได้ให้ทรัพย์แก่ตนเฉพาะพระพักตร์ของพระศาสดาเลย และขอพระศาสดาอย่าได้ทรงล่วงรู้ถึงเรื่องที่ตนรักษาอุโบสถ และฟังธรรมเพื่อค่าจ้าง แต่ความจริงเรื่องนี้พระศาสดาทรงทราบแล้วตั้งแต่วันวาน เมื่อพระศาสดาเสวยเสร็จแล้วมหาเศรษฐีให้คนวางห่อกหาปณะ1,000ตรงหน้าบุตรพร้อมพูดว่า กาละ นี่ค่าจ้างสำหรับเจ้าที่รักษาอุโบสถและฟังธรรม นายกาละรู้สึกละอายอย่างยิ่งจึงพูดว่า พ่อ ผมไม่รับกหาปณะเหล่านี้ดอก แม้บิดาจะอ้อนวอนหลายครั้งก็หารับไม่ เศรษฐีได้ทูลเล่าเรื่องทั้งปวงให้พระศาสดาทรงทราบ พระพุทธองค์ตรัสว่าที่เป็นอย่างนั้นเพราะบุตรของท่านได้รับแล้วซึ่งสิ่งอันประเสริฐกว่าสมบัติแห่งจักรพรรดิราช ประเสริฐกว่าความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง นั่นคือโสดาปัตติผล ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า โสดาปัตติผลประเสริฐกว่าความเป็นจักรพรรดิกว่าการไปสู่สวรรค์และกว่าความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น วรรคที่13ชื่อ โลกวรรควรรณนารวม11เรื่องจบ